หนึ่งแสนนี่ ให้นิวเอาไปให้โรงเรียน ให้โรงเรียนซื้อ อุปกรณ์การเรียนและสันทนาการ สองโรงเรียนโรงเรียนไหนโรงเรียนหนึ่ง อ่ะโรงเรียนโรงเรียนละหนึ่งแสน นิวชี้จุดเลยเน้น โรงเรียนที่อยู่ข้างนอกบ่พ้นวิสัยกะ ทั้งท่าบอ ปากคาดเพราะว่า มันเสียไถ่แบบว่าทั้งในเมืองน่ะ ผู้ปกครองมีกำลังทรัพย์อยู่แล้วแหละ แต่นอกเมืองร้อยเปอร์เซ็นต์กำลังทรัพย์ของผู้ปกครองมันจะน้อยกว่าให้นิวเอาไปหาโรงเรียนที่เหมาะสมไม่ได้ทุกโรงเรียนอ่ะโอเคเสร็จปั๊บ
ให้ซื้อเป็นของหรือว่าจะให้มอบ
มอบ ซื้อเป็นของยิ่งดี
ค่ะ
ซื้อเป็นของยิ่งดีอุปกรณ์การเรียนแล้วก็สันทนาการเด็กอนุบาล
ได้
พวกพวกสื่อการเรียนเอาไปให้มอบให้เด็กๆเพราะว่าน่าจะเสียหายหลายอันอยู่ อันนี้ห้าหมื่น อันนี้อยู่นี้สี่หมื่นอีกห้าพันก็จะแสนหนึ่ง เงินยากในจังหน่อยด้วยครับเพราะว่ามันเป็นความไว้ใจของ ของพี่น้องประชาชนเพิ่นฝากผมมา หนึ่ง สองสามสี่
อันนี้คือยอดที่เหลือ
ห้าอ่ะมีประมาณ
จะ
อันนี้ก็อีกหนึ่งแสน อีกหนึ่งแสนรวมแล้วสามโรงเรียนเอาสิ โรงเรียนพลพิสัยโรงเรียนท่าบ่อโรงเรียน ศรีเชียงใหม่ดุลพินิจที่หนักที่สุดแล้วก็กันดารที่สุด เพราะว่า เลือกหนึ่งละโรงเรียนโอเค ที่เหลือ ส่วนตรงนี้ ไอ้ในไผ่ไผ่นับเงินไว้นับไปนะครับ หนึ่งล้านห้าแสนลงพื้นที่ ศรีเชียงใหม่แล้วก็ทำกับข้าวอร่อยอร่อยส่งพี่น้องใน ในเนี่ยกระจายเลยเด้อ
ได้ค่ะ
กระจายกระจายทั้งสามแยกซ้ายแยกขวาแยกซ้ายแยกขวา
ได้ค่ะ
โอเคเนาะนี่อันส่วนนี้เข้าใจกันเนาะ หนึ่งโรงเรียนศรีเชียงใหม่โรงเรียนท่าบ่อโรงเรียนเอ่อ พลพิสัย เลือกโรงเรียนกันดารโรงเรียนละหนึ่งแสนบาท รวมแล้วเป็นหนึ่งล้านแปดแสนแล้วตอนนี้ สองหมื่นห้าร้อย สองหมื่นหนึ่งพัน อ่ะโอเคอันนี้จะบอบอนาจะมีปัญหา เป็นปรับอ่ะ
โอเค
สองหมื่นหนึ่งพันเนาะ อ่ะโอเคก็ก็เอาไปรวมในนี้เลย เป็นสอง สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งล้านแปดแสนสองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ดุลพินิจของอิ่มสุข อันนี้มอบให้เลย
พี่
นะความไว้ใจเราฝากแล้วก็
เมคเมคไว้ก็ได้แป๊บนึง
ฝากให้น้องจัดการเรื่องความชัดเจนที่
แล้วนิวค่อย โพสโอเคครับ
ได้เลยครับส่วนไอ้ตัวนี้
เป็นวันๆก็ได้นิว
แจกเด็กๆแถวนี้หน่อยเด็กๆคนละร้อยร้อยเนี่ยเอาลูกมา
ตอนเย็นเราค่อยสรุปเอา
เอาลูกมาไป
เขียนเขียนเอา
เอาลูกมาตัวเล็กมาเลยลูกมา อ่ะจัดการเลย
พ่อ พ่อเราเราจะไปถึงเวลาเรียกคุณก้องพอดี
เอาเลยไป
ครับ
ผมขออนุญาตแยกย้ายผมขอขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับ ขอบคุณทุกคนครับผมผมผมขอสักสองนาทีแบบไม่รีบเลยพี่